ขึ้นแล้วติลูกพี่ กลับแล้วติ ขึ้นมา ไหวไหม มา มาขึ้นมา อืส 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 อื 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 สู้พลังความแรง อย่าเพิ่งปล่อยมือนะ อือ อือ อืส อืส ไปทางไหนพี่ โอ้อาจารย์แกแน่นอนเว้ย แน่นอนจริงๆแน่นอนจริงๆ ไปใช้ต่อบัดเนี่ย ไปบ่ได้มันล่มติ ก็ขึ้นมาแสดงว่ามันล่มเลยเห็นไหม แต่งทางด้วยวะลูกพี่ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์นะ ยังว่าไปไหนครับยังอยู่กับ มักซิก SK 200 200E มี E ด้วยนะตัวนี้นะ สภาพเก่านอกพี่น้องเก่านอกแน่นอนเนาะ แน่นอนเลยเพราะมันมีสติ๊กเกอร์ญี่ปุ่นนะ ไปลูกพี่ไปคนฮ้อนด้วยกันล่ะสิไปทางไหน สิกลับบ่คือไปทางไหนห้วยตกใจเบิดหมามันจะใส่เหรอ ลูกพี่ขึ้นเมื่อติ โอ้ไปไหนลูกพี่ บ่น่านะบ่น่าสิไปดอกว่าไปทางพุ่น คือจะกลับบ้านบ่ ไปทางไหน บ่ไปต้อยติ เดี๋ยวเบิ่งสังวาสลูกพี่แล้วก็เราไปทางไหน กลับติลูกพี่ มีป่านี่พี่น้องป่าเรียนอยู่หันเห็นป่าเรียนอยู่ เดี๋ยวบรรลุสังมาลูกพี่เราจะไปใส่ต่อ สงสัยลูกพี่แกจะกลับเลยใช่ปะไปเฮ้ากลับ กลับ เอาละลูกพี่เรากลับแล้ว ก็คือว่าไปมันสุดป่ะนี่ ไผ่เหลืองนะพี่น้องเพื่อนไม่เคยเห็นไผ่เหลือง หลายกอครับ มีไผ่เหลืองด้วยเด้อ สวยๆ ใส่ทั้งหนามันล้มลูกพี่แล้วว่าไปต่อ จอดใส่ลูกพี่จอดนี้ป่ะ ไป ไม่ใช่พุ่นละนาไฟพุ่นละ ลูกพี่แกออกก่อน ตัวเดินเสียงยังนิ่มอยู่เลยเสียงยังเดินกรุบกรุบกลับกลับอยู่ ถือว่าสภาพ คันนี้ถือว่าสุดยอดโอเคโอ้ ยังไงลูกพี่ ไปเดี๋ยวไปทาเบิ้งลูกพี่แล้วแกยังไปข้างหน้า แล้วแกเดินถึงที่ก่อน จอดอาบน้ำก็แล้วว่า ถอยก่อนลูกพี่แล้วสิอาบน้ำ ถอยก่อนถอยก่อน น้ำที่ใช้อาบน้ำก็จักบาทก็แล้วว่า ล้างกระจกบ่ ล้างหน้าล้างตาก็แล้วว่า อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวหน่อยอีกล้างว่าได้ร้อนนี่ลูกพี่ ห่อนห่อนแล้วว่า เห็นงานเมื่อยอาบห่อนไร อาบน้ำอาบน้ำ ล้างหน้าล้างตาก่อน ไป ส่งสดชื่นแล้วแล้วว่า ให้แน่แล้วได้ล้างหน้าล้างตาเศร้าเมื่อยนี่ยักหน่อย ย่างไปตั้งไกลแล้วว่า ไป ลูกพี่ก็สิตักเอาปลาแล้วเดี๋ยว ก็ได้ปลาด้วยแล้วว่าย่างก็พูดปลาตัวหนึ่ง เห็นไหมพี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปก่อน ไปก่อนลูกพี่ไปก่อน เห็นไหม สองตัวสามตัวพี่ ตัวใหญ่ได้ลูกพี่ เดี๋ยว เดี๋ยว รัดปลาก่อน เดี๋ยว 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 ชุด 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 เดี๋ยว สองตัว สองตัวใหญ่ๆ ทำไงถึงจะได้มันฮึ แหม มันกระจอบ เขาก็กระจอบมันคือกันเนี่ย เดี๋ยวพี่ นี่สองตัวเลยนี่ เดี๋ยว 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 เออ ลีในน้ำเพิ่นก่อน รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวลูกพี่มาก่อน ยังบ่ล่ะ ไป ฮะ ยังอยู่บ่ เดี๋ยวนี้มาตักเอาอีกสองตัวนี่ เดี๋ยวรอลูกพี่แกมาตักเอาก่อนนะ ยังอยู่เลยว่ะ เพราะครั้งวิหัน พูดแล้วปลาอยู่บวกเทิงหม่องสุดท้ายพุ้น มันล่มติจะคือบ่ขึ้นไป มันล่มติคือบ่ขึ้นไป หม่องพู้นแล้ว หม่องสุดพู้นแล้ว
อ๋อ มันสุดแล้ว
โอ้
ไปมันสุดนั่น มันนั่น มันน้ำเขาไหลมาเยอะ
เดี๋ยวเฮ็ดฮอดหันมาฮอดทอดแม่นบ่
มันนั่นคนละตอน มันน่ะเป้งหนังของไถนาซื่อ
เปียงน้ำให้หน้าออกมาติ โอ้ย บ่ทันปลา ไปแล้ว มันไปก่อนแล้ว เฮ้ย ว่าตัวนี้ตัวใหญ่ส่ำใด เอาตรงนี้นี่แล้วไปใส่ไป เอาไปตรงนี่แหละ เสียบบนหอมจ่อๆ นี่ ใส่ปลาจ่อ <laughs> มือไปคู่อยู่บ่เดี๋ยวมุนปุ้ยตัวนี้ ต้องบอกหอยตัวนี้ มันอยู่ทางหน้าพี่บ่ พี่ตัว
ไปพวกข้างหน้าข้างหลัง
เออ เนี่ยทางหน้าน้ำเจ้านี่ เนี่ยทางหน้าน้ำเจ้านี่ ทางดากมันนี่ ทางดากมันทางวี
พี่ป้องออกอยู่ เป้งป้องไว้อยู่ เปิดปลา
ใส่ปลาเจ้า
นี่นี่ละ
พี่เบิ่งดู <laughs> ไปใส่เข้าไปได้ดีแล้ว คือว่ามีปลา
นี่เป็นอยู่นะ
ออกไป
ออกป้องไหน
เนี่ยก็ออกป้องนี่แหละทั้งกดนี่ป้องมันยกมาทันดีโอ้ย ออกมาแล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
ไงอยู่
ต้มปนต้มเป็นตัวนี้
โอ้ย ก็หน่อยละ
อันนั้นอยู่ในแหกับตาตีหมดแล้วมั้ง
ปลาดุกอะไรวะ
ไป
ดุกหน่อยไปได้หรอ
มีอยู่บ่ดูหน่อยอันเดี เอาไปใส่คือเก่าก็สิได้อยู่ป่า
สิหมดแล้วป่ามันอยู่บ่ครับ
มันลงไปแต่เจ้าปล่อยที่แรกพุ่นบ่
แม่น
จะปล่อยแต่วันบ่ เดี๋ยวพามาจอบป่าด้วยพี่น้องมันสิลงมาอีกบ่ พี่แกได้อยู่ในตรงเก่าแต่เมื่อเช้านี่ น้ำกำลังไหลแรงเลยลงมา นี่แหละ โอ้ฮ้อนแดดฮ้อนแดด ฮ้อนคัก นี่นะพี่ ปูนนี่พี่น้องบนหินเนี่ยปูน เอาไปยังดูพี่ เอาไปไหน ตัวเล็กนี่ เหล็กนะพี่น้องบนเครือไม้ได้เหล็กได้นั่นนะ มันนี่เห็นสีเก่งๆกลางๆมันนี่ว่ามันเครียดเด้ โอ้ โอ้แห้งเดี๋ยวลูกพี่ ยังแรงๆอยู่เด้อยู่ลูกแกแน่นอนเลย มาไม่ทันตอนลูกพี่แกลื้อท่อเลยคุณท่อแล้วกองอีเลยแล้วลื้อท่อมากอง จะมาบ่ทันหรอ มันจะไปเห็นฝีมือแกลื้อท่ออยู่แตกแค่คอนไหม ท่อแล้วลื้อก็บ่แตก ไม่รู้จะแกกลับอุ้มไปท่าอะไรบ่ มาไม่ทันลูกพี่แก เฮ็ดมันยืนดิพี่ไปสิยืนนี่เจ้ ไปจอดตรงนี้บ่ เฮ็ดมันจอด ผู้ใส่งามไม่ดีว่ะ มีแต่ทรายที่นั่นแดงๆนี่ เพราะปูนยังหลายเลยอยู่นี่ พอเช้าแล้วยางทั้งไต่เนาะ เรายางทั้งไต่เรายางทั้งไต่เรายางทั้งเทิง แกได้ปลาช่อนใหญ่ไปต้มแล้วแกว่า อ่ะตักยกหินถึงมันจะก้อนนี่ลูกพี่ ไม่ใช่คือไม่มีอะไรละหิน เป็นทรายสวยแดงจึงคืงผ่านไส้ก่อสร้าง ก็มีโหลดเนาะพี่น้องนะระบบดีมาก ระบบโอเคแจ๋ว รุ่นนี้ก็น่าเล่นเด้มาร์คซิกเนี่ยน่าเล่นเยอะ เพราะระบบไฟมันบ่หลายนะ แต่หาสภาพที่สวย ตัวนี้เอวก็แน่นเด้อ เอวแน่นโซ่เต็ม เต็มทุกระบบไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มไม่มีซิม หรือว่าระบบใช้ได้โอเคแจ๋ว เดี๋ยวพามาติดตามกันคลิปหน้านะพี่น้องนะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวให้ดูก่อนลูกพี่แกจะทำอะไร แกสิเพชรมองใส่ตรงบอกเฮ็ดแนวไหนลูกพี่เนี่ยมันมี หินเอาขึ้นมานี่ คลิปนี้สวัสดีครับ